ลดค่ะนะคะสิบบาทปีสองห้าสามสี่ป้านาจึงต้องรับราคาเหรียญละยี่สิบบาทค่ะ สามสี่กับ สี่สองราคาเท่ากันนะคะเหรียญสิบบาทพศสองห้าสามสี่เหรียญละยี่สิบบาทเหรียญสิบบาทปีสองห้าสี่สองยี่สิบบาทเท่ากันนะคะเนี่ย เมื่อก่อนป้านารับซื้อเหรียญละสามสิบบาทแต่ในกลุ่มเขาขายกันอยู่แค่ยี่สิบห้ายี่สิบแปดเพราะฉะนั้นป้านาจึงต้องปรับลดลงมาให้เท่าคนอื่นเขารับซื้อเหรียญละ เหรียญละยี่สิบบาทเพื่อที่จะไปขายยี่สิบห้าบาทได้เท่ากับคนอื่นค่ะคนอื่นเขาขายกันอยู่ยี่สิบห้าบาทป้านาจึงปรับลด นะคะป้านาไม่ได้มาลดเองราคาทุกสิ่งอย่างอ่ะป้านาไม่ได้มากำหนดเองนะคะป้านาอิงจากราคาที่เขาซื้อขายกันในกลุ่มใหญ่ในกลุ่มนักสะสมทั่วไปค่ะ ทุกวงการนะคะเขาก็จะมีกลุ่มมีกลุ่มมีราคากลางกันอย่างเช่นอย่างพระ นะคะเขาก็จะมีราคากลางราคาที่ ที่แบบ ขึ้นลงตามกระแสเขาจะมีนะคะแล้วก็จะมีราคากลางกันอยู่ค่ะเหรียญก็เหมือนกันค่ะเหรียญก็เช่นกันเขาจะมีราคาขึ้นลงตามกระแสเช่นกันค่ะบางเหรียญนะคะถ้าอยู่ไม่มีอะไรเงียบๆก็ราคาก็จะนิ่งๆไม่มีคนซื้อหากันเท่าไหร่ราคาก็ลงมาเป็นปกติค่ะอยู่ในราคาที่นิ่งๆแต่พอมีกระแสปุ๊บทุกเหรียญเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเหรียญอะไรทั้งสิ้นนะคะถ้ามีกระแสปุ๊บราคาขึ้นทันทีแต่พอกระแสหมดปุ๊บแผ่วเลยบางคนนะพอมีกระแสมาปุ๊บนะคะรีบซื้อมาเก็บไว้เพื่อจะเก็งกำไร ป้านาบอกเลยว่าถ้าทำแบบนั้นนะถือว่าพลาดนะคะถ้าซื้อเหรียญที่ช่วงมีกระแสแล้วมาเก็บไว้เป็นเก็งกำไรไม่ได้ค่ะ พอกระแสหมด เหรียญตกแน่นอนราคาตกมาแบบ ตกไม่ตกธรรมดานะคะตกเยอะมาก ค่ะตกเยอะมากด้วยอ่ะเดี๋ยวคุยเรื่องเรื่องเหรียญพศกันต่ออันนี้เหรียญพศสองห้า สามสี่ รับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทค่ะ เอ่อป้านาบอกพศอื่นด้วยเนาะทุกคลิปป้านาจะพยายามบอกจะได้จะได้อ่ะ จะได้ชัดเจนนะคะเผื่อท่านบางท่านดูคลิปเดียวท่านก็จะได้ ได้รู้เลยเนาะไม่ต้องไปหาดูคลิปอื่นอะไรเงี้ยป้านาจะพยายามบอกไว้หลายๆเยอะๆอะค่ะนะคะพยายามบอกให้เยอะ เหรียญสิบบาทปีสองห้าสามหนึ่งค่ะรับซื้อห้าร้อยถึงหนึ่งพันเหรียญสิบบาทปีสองห้าสี่หนึ่งรับซื้อหกสิบถึงแปดสิบเหรียญสิบบาทสองห้าสี่สองรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทเหรียญสิบบาทปีสองห้าสามสี่ที่ถืออยู่ในมือนี้นะคะสิบบาทปีสองห้าสามสี่รับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทเหรียญสิบบาทปีสองห้าสี่สามรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาทเหรียญสิบบาทสองห้าสองห้าห้าสามค่ะรับซื้อเหรียญละ เหรียญละสิบห้าบาท รับซื้อ เพียงเท่านี้นะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกพศค่ะ ปีอื่นนะคะยังไม่เป็นราคารับซื้อนะคะยังไม่รับซื้อค่ะ